เอาละฮะและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลายินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่การ test คนเข้าสู่ clan StarTOS ประจำสัปดาห์ ซึ่งในวันนี้เราจะ test คนกันทั้งหมด 6 คนนะฮะ ซึ่งก็จะแบ่งเป็น 6 คลิป video 1 คลิปต่อ 1 คนนะครับผม เนื่องจากว่าสัปดาห์ที่แล้วไม่ได้มีการ test ก็เลยมาทบยอดในสัปดาห์นี้ จึงทำให้สัปดาห์นี้มีการ test คนทั้งสิ้นรวมเบ็ดเสร็จแล้ว 6 ชีวิตด้วยกัน ในการ test กติกาทั่วไปอย่างแรกนะฮะสองอย่างที่ต้องมีเลยหลักๆนะฮะก่อนมา test ก็คือ TS3 พร้อมตัวละคร132ของครบนะฮะสองหลักที่ต้องมีในการ test ส่วนเรื่อง test ผ่านเข้ามาแล้วสิ่งที่ต้องมีก็คือ นะฮะความรับผิดชอบอะไรประมาณนั้นแหละ มันจะมีกฎ clan อีกเยอะแยะมากมายนะฮะคุณต้องอยู่ในกฎ clan ให้ได้ ต้องทำตามกฎ clan ให้ได้นะจ๊ะ เอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาในการ test เราจัดขึ้นที่เซิร์ฟเวอร์ 129 ห้อง 28 นะฮะ ย้ำว่าคนที่จะมา test จะต้องมีตัวละคร 132 ของครบนะฮะ ถ้าเข้ามาปุ๊บเช็ค item แล้ว item ขาดหรือตัวละครเลือดไม่เต็มก็ บินทันทีนะฮะ ก็ไม่ต้องมา test กันนะโดเรมอนตดเหม็นไปขี้เลยนะฮะทำตัวกินเกียนๆมา test ใหม่ก็ไม่รับแล้วนะฮะส่งของ test ก็ไม่เอาแล้วนะให้โอกาสแล้ว เพราะฉะนั้นไปหา clan ไก่ๆ clan กินเกรียนอยู่นะฮะ เหมาะกับตัวเองดีไม่ต้องเข้ามา เซิร์ฟเวอร์ 129 ห้อง 28 นะครับผม เซิร์ฟ 129 ห้อง 28 password นะฮะ password ฟังให้ดีนะฮะผม password ฟังให้ดี password เนี่ยนะฮะ 5408 ตัวสุดท้ายลบ1ด้วย อ๋อ ลบลบลบพึบพึบชึบชึบปุ๊บ
ปึ๊บปึ๊บโอ้โหขีด
เอาว่ะ มี2ขีดมาว่ะ ต้องดู item นะฮะ item ไม่ครบนะครับ
เช็คแบบ
บินทันทีนะฮะผมดูผิวๆนะใคร item ไม่ครบโดนบินออกทันทีนะฮะ ขาด item ปุ๊บถูกบินทันทีนะครับนะมาดูสิ
คนแรกสามบรรทัดเอง
เฮ้ย โอ comeback มาเว้ย เจ้าชายเลือดผสม สู้ไม่ได้นะกูเจ้าชายเหล้าผสมเว้ย
ก็ เปลี่ยน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนดูสิพวบ1 2 3 4 5โอเค เจ้าชายเหล้าผสม เอ้ย เลือดผสมมันของครบ มันมี RB 454คอบ้าด้วย
อ้าว
อ้าว
มันไปแล้วว่ะ สมุนไพรนะฮะ เรามาดูสมุนไพรกันบ้าง สมุนไพรชัว สมุนไพรฟูฮอลโลเบิร์ช
เฮ้ยพี่บิ๊กหน้ากากแก๊ส
เอ้ย สมุนไพรมันของไม่ครบแบบปอนดูดิ เพิ่มกระสุน ควิกเชน วัปปอนไอ้เก้า
ขาดประมาณอย่างอะพี่มันอะ
นี่
ขาดแล้ววะ
ออนไพลอต
เขาบอกว่าเจ้าชายเด้งครับ
เจ้าชายเด้ง สมุนไพรพกบอมบิน
ลังแมนด้วยเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวด้วยน้ำลายไหล แฮชชิล นะฮะก็ เฮ้ยมี PBTN ด้วย
อ๋อไอ้เหี้ย
นะฮะไปดูที่ NB คุณบอสนะฮะ เช็คไอเทมกันไปตามระเบียบ NB คุณบอสหัวกระสุนเพิ่มจำนวนลูกระเบิด Quick Change Weapon เอ๊ะ Quick Change Magazine ล่ะ อ้าวไอเทมไม่ครบเอาบิน ไปกันที่ SK กันต่อนะฮะฟัดโลด้าชัวโอ้โห
เอ้ยมั่นใจเหรอถือสไนมาอย่างเงี้ย
World Cup Tarantula นะฮะใช้ตัวละคร World Cup แล้วก็ไอเทมที่เขามีเนี่ยนะก็เพิ่มกระสุนที่ครอบครอง CC Speed Up Quick Change Quick Reload อยู่ไหนQuick Change Magazine Quick Change Weapon เพิ่มจำนวนลูก ระเบิดเพิ่มจำนวนกระสุน โอเค นะฮะฟัดโลด้าผ่านโอคัมแบ็กผ่าน เอาล่ะมาดู2เพชรตัวที่เข้ามาใหม่กันบ้าง2เพชรเอาบินไอเทมไม่ครบนะฮะ2เพชรตัวบนกันบ้างชัว2เพชรตัวบนไอเทมประกอบไปด้วย
ไม่ผ่าน
Viper Red ติบติบติบQuick Change เพิ่มจำนวนกระสุนเกราะเลือดเพิ่มจำนวนระเบิด
หนึ่งเพชร
C4 กระสุน Jacket Hollow Point เฮ้อ
เออเออ
เอาให้มัน test ดีไหมเนี่ยมันใช้หัวกระสุน Jacket Hollow Point เนี่ย หัวกระสุนครึ่งๆกลางๆอ่ะจะแม่นก็ไม่แม่นจะแรงก็ไม่แรงอ่ะ
เออเดินช้า
เอาไอดีฮะ ไหนดู M4 ดีกว่าไล่ทีละตัวเลย M4 ปึ๊บหายเสริมแก่งเกรนาโกมาคิสเลดดาวควิกเชนวัปปอนกระสุน ฮะควิกเชนแมกกาซีนโอเคกระสุน
หนึ่งเพชรไม่ครบเลย
เกราะเลือด กระสุนฟูเมโอเคอันนี้ครบตัวไหน1เพชรไม่ครบ1เพชร แลกเลือดไปมึงไปหาดูดเลือดซะ
แลกเลือด <laughs>
แซนเงียนคอยจุบนี่ยังไงดีเนี่ย ดูสามบ้างสิ สามบ้างบัว
เหลืองมาเลยวะ
ตึบ ตึบตึบศูนย์ เฮ้ยหัวกระสุนไม่มีเหรออ๋อมีนี่หว่าฟูเมทัล เกาะ เลือด แล้วก็ควิกเชน ควิกเวปอน เพิ่มจำนวนกระสุนโอเค6หลัก6ชิ้นหลักโอเคครบนะฮะ
โหวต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 ในเนี้ยดิในแคนเนี่ยแล้วจะให้ไม่ให้
ไหน ให้คนไหน
ไอหัวกระสุนครึ่งครึ่งกลางๆอ่ะ
หัวกระสุนครึ่งกลางเอาไงดีคนในแคนว่าไง ให้แม่ง test ดีไหมเนี่ย <laughs> สองเพชรเนี่ย สองเพชรหัวกระสุนครึ่งครึ่งกลางเลย ยูทว่าไง ยูทว่าไง
เดี๋ยวถามยุทธดีกว่า
ให้ส่วนใหญ่ให้วะเฮ้ย ส่วนใหญ่ให้นะเนี่ย
<laughs>
ให้ประมาณ4ไม่ให้ประมาณ1นะฮะ4 ต่อ 1โดยเฉลี่ย ดูฝีมือก่อนมันดูไม่ได้แล้วฮะก็คือเข้าห้องไปก็คือได้ test ได้แล้วครับตอนนี้ก็คือทั้งหมดเอาเป็นว่าจอมยุทธทั้ง6ท่าน มาพร้อมกันอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะ กติกา test หวังว่ารู้กันอยู่แล้วนะครับผมการเดินไป A สิ้นสุดการ test ทันทีสิ้นสุดการ test คืออะไรสิ้นสุดการ test ก็คือหมายความว่าคุณจะถูกปรับแพ้ทันทีก็ต่อเมื่อ1เดินไป A 2ระเบิดแตกนะฮะถ้าสมมติว่าอยู่ทีมน้ำเงินนะสมมติว่าคนที่มา test อยู่ทีมน้ำเงินแล้วคน test ของทีม STARTOS สามารถไปวางระเบิดได้นะฮะเป็นทีมแดงแล้วไปวางระเบิดแล้วทำให้ระเบิดแตกได้สิ้นสุดการ test ทันทีนะครับผม โอเคกติกาประมาณนี้ เล่นทั้งหมด5 win สลับฝั่ง10 win รวมเบ็ดเสร็จนะฮะแล้วก็ถ้าสกอร์รวมทั้งหมด6ถือว่าผ่าน เริ่มเรียงคนตั้งแต่คนแรกลงมาเลยนะครับ ขอให้ทุกนายโชคดี
โอ้ย
ตริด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  ติดตึ๊ดตึ๊ดตู้
ฝนหยุดแล้วเหรอ
มาอยู่แล้ว 这是这这这这这这是真假？ส่งเช่นสิ่งสิ่งจินเจ๊
เกิดไกลยังวะ
เอาละฮะก็ตอนนี้เรามาดูกันที่จอของ M4 นะฮะคาดว่าคนจะเป็นเหยื่อไม่ช้าจังหวะนี้เรียบร้อย จบไป1 win จบไป1 win นะฮะคุณผู้ชม โอ้แย่แล้วสิ นั่นไงว่าแล้ว ว่าแล้วว่าอะไรว่า นะฮะทางฝั่งของ M4 ได้มีการเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์ในการเล่นเล็กน้อยนะฮะ เอ้ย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 ถังไหมถังไม่เรียบร้อยจังหวะนี้โอ้เหลือ3นะฮะ
เอา
เป็นการยิง เป็นการยิงไฟที่บรีมากยืนแม่งตรงถังเลยนะครับ นะฮะตอนนี้ทางฝั่งของเฟี้ยวเงาะยังคงมาดักรอนะฮะ ทางฝั่งของ M4 ก็มีการพลิกแพลงเปลี่ยนมุมเล่นกันเรื่อยๆนะฮะ นี่เรียกว่าไม่มีการเบื่อมุมมองเลย ย้ายไปย้ายมา ไปนู่นทีไปนี่ทีเอาแล้วจังหวะนี้นะฮะ เอ้ยอย่าสีตีส่งเตี้ยว โดนแน่เอาเร็วเอาเร็วเอ้ย จังหวะนี้ยังไงฮะวัดไฟมุมนี้ คิดวีไปทางคิดวียิงอัดกอง
เฮ้ย เอ้าพลาด
ยังไงยังไงเอาล้วนเอาหาไม่เจอทีมแดงว่าไงทีมแดงไล่เอาเจอเสียงไหมเอาฟังเสียงอ่ะหลบมุมฮะจังหวะนี้เอาแล้ว ดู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  ทีมแดงทำไงทีมแดงทำไง ลูกเล่นอยู่ไหนอ้อมไปอ้อมมาสกายเชียว เฮ้ยเฮ้ยอย่าเฉยเฉยเฉยเอ้ยมาหนึ่งเม็ดว่ะเอ้ยเอ้ยเอาวะเอาวะปอนยังไงปอนยังไง
เอ้ ย
บับเบิ้ลบีเอาปืนบับเบิ้ลบียิงนะนี่ บับเบิ้ลบีซีรีส์ ทำฟอร์เมอร์โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย้
โอ ย
เอ้ยเหลือเวลาอีก 1 นาทีครึ่งจังหวะนี้ทีมแดงดันมานะฮะทีมน้ำเงินว่าไงปืนพกยิงเข้าไปไม่โดนเลยทุเรศจริงๆ
อ้าว
เออ อ๋อ เอ้ยเอาว่ะความตายคืบคลานมาว่ะ ยังไม่รู้ตัวเฮ้ยจังหวะนี้เรียบร้อยเอาแล้วประชิดแล้วโอ้ยเหลือ 15แล้ว
โอ้ย
ปอเลยเหลือ15แล้วเอาหน่อยเอาหน่อย จังหวะนี้เรียบร้อย
ปอนแม่งถมถุยมากอะ
วู้ กากว่ะ
ดูยิง
ผิดหวังมากอ่ะปอนแม่งกาก
โอ้ อ่ะ เอ้ย
นะฮะก็เข้าสู่วินที่4กันแล้วนะฮะ
อย่าว่าแต่ทีมแดงเลยตำรวจก็สมถุยมากเลยเอา
ตำรวจก็กากเฮ้ยเฮ้ยโดนไปเม็ดหนึ่งอุ้ยครึ่งตัวครึ่งตัวนะนี่
โอ้โห รถเยอะ
ปั๊บนั่นโง่แดกโง่แดกเลย
โอ้โห
คุณได้รับหญ้า1 EA ไปกินหญ้าเลยมึง อยู่ดีๆไม่ชอบนะฮะชอบให้โดนด่า เอาพกไปงัดเขาแล้วก็ตายทุเรศกากมาก อย่างกากอ่ะ หาที่ใดเปรียบไม่ได้ ยังไงโอ้ยระเบิด อุ้ยโอ้ยจังหวะนี้เรียบร้อยไหมโอ้โห
อ้าว
ไม่ได้ stream สด YouTube นะคะอัดคลิปค่ะ
ไม่ได้ stream เอาไอ้ตูดแล้วไม่ฆ่าตัวตายแล้ว
อ้าว
เอาปอนเอาปืนพกยิงมันวับ
เป็นหน้ากาก PPTN ด้วยมา
ใช่เทียนที่เขาลงทุนเปิดเทียนมา เพื่อ test เราเลยทีเดียว ระเบิด สวัสดีฮะ สวัสดี user ที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับผม อันนี้เป็นการ test คนนะฮะ จังหวะนี้ เอ้ย เข้ามาแล้วไม่ฆ่าตัวตายนี่ออกห้องไปเถอะ เอาเว้ย ทีมแดงมาวะเฮ้ย เอาเลี้ยว เอาเลี้ยว
อื ม เออโอ้ลงเลยพอนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแค่สะเก็ดสะเก็ดเท่านั้น ไปอีกลูกนึง
ไปอีกลูกแล้วโอ้โห
บับโอ้โห
โอ้อะไรวะ
เฮ้ย ตัดสิทธิ์ดีไหมเนี่ย
โอ้เสียเวลา
แม่งทำเกมเสียเวลาเนี่ย
อ้าว
ตัดสิทธิ์ดีไหมเนี่ย
เออก็ดีนะพี่ ถ้าหาคนเข้ามาเพิ่ม
ตัดสิทธิ์แม่งดีไหมเนี่ย เสียเวลาคนอื่นไหมเนี่ย
ก็ไม่อยู่ก็ควรที่จะออกห้องค่ะ
เอ้า
เออ ไม่อยู่ก็ควรที่จะออกห้องจะเข้ามาทำให้คนอื่นเสียเวลาทำไมเนี่ย เมื่อกี้เท่ากับว่าได้ไป1 win ใช่ไหม
ได้พี่
M4 คุณมีทางเลือกจะ test ต่อไหม ต่อหรือไม่ ถ้าต่อคุณต้องชนะคน test เท่านั้นในการสลับฝั่ง ต้องชนะเท่านั้น สกอร์เท่าไหร่ไม่รู้แต่ต้องชนะ ถ้าแพ้ก็หมดสิทธิ์เลย เพราะสกอร์รวมต้องได้6พร้อมแล้วลุยต่อนะฮะ
สวัสดีคุณซีนะคะ
ไหนคุณซีไหน อ๋อ คิวสวยอะนะ
ใช่ซีวีพี่ไอ
อ๋อ คิวสวย
ไม่สนใจมันมีไบมั่งเหรอ
เนี่ยดูดิวีผมมีที่ไหนอะไม่มี ไม่เห็นจะมีวีอะไรสักอย่างไม่มีพ่อยงพ่อยกก็ไม่มี ตามยถากรรม ต้มยำยำยำเอานะทางฝั่ง M4 ได้มีการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์นะ
ว่าไงคะ เรียกดินทำไม เกือบ129อ่ะถามไปก็
ถามไปก็เท่านั้น
ทำอะไรไม่ได้แล้วอะเออเขาเทกัน
นี่อยู่ในการ test นะฮะ เราต้อง test คนทีละคนจนกว่าจะหมดนะฮะชุดนี้แล้วคนที่ไม่เข้ามาคืออะไรเนี่ย
ก็ไม่กดไงก็อยู่หน้าห้องอะ
โอเค ก็อย่าให้ตัวเองหลุดแล้วกัน เอ้ยเอ้ย เอานะเจอลูกโม่บับเบิ้ลบีนะฮะ จังหวะนี้
ถ้าหลุดก็เสียสิทธิ์เลย ถ้าเข้าก็ถ้าเข้ามาดิก็รู้พาทองอ๋อเปลี่ยนหรือเปล่าวะเปลี่ยนพาทองใช่ปะเห็นปะ
อ้าว จังหวะนี้
เอาแล้วอย่าลืมนะครับว่าทีมแดงเรามีกติกาพิเศษอยู่ว่าถ้าระเบิดถูกติดตั้งเมื่อไหร่ แล้วระเบิดแตกนะฮะ
เข้าทางเงาะเลย
ทีมน้ำเงินจะเป็นฝ่ายแพ้ทันที เรียบร้อย โอ้พระเจ้า โอ้
โอ้ย่องทำไมเขาวางไปแล้วเขาหนีแล้ว
ย โอ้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 ยังไม่รู้ตัวโอ้ยอ้าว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 
ไม่ได้จัดทำไม
นางปูแม่งเลย เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโอ้โหโคตรใจอ่ะ เอาแล้วเอาแล้วโอ้ยเอาก็ไม่เป็นล่าเนาะ นี่ถือว่าหมดสิทธิ์ความเป็นตำรวจเลยเนี่ยคุณสมบัติไม่ผ่านอย่างแรงนะฮะปล่อยให้ทีมน้ำเงินให้ทีมแดงมาวางระเบิดได้นี่แล้วแบบ
อะไรวะ
ไม่ดูแลจุดของตัวเองนี่แค่จุด B จุดเดียวเองนะเนี่ย จบเกมนะครับผม
ออกออก
การเทสสิ้นสุดลงตามกติกาพิเศษนะฮะก็คือเป็นของทีมแดงที่ ชนะไปทันทีเพราะทำระเบิดแตกได้นะฮะ
ไม่ต้องสลับพี่
อ่ะ สลับไปดิ
คนต่อไปเลยนะฮะโอเคนะครับคลิป
ไอเตะดอกสุดท้ายด้วย
video นี้จบเอาไว้เพียงเท่านี้ก็อ้าวเอาหลุดหนึ่งคนว่ะเฮ้ย
อ้าว เฮ้ยหลุดเว้ยเฮ้ยหลุดเว้ย
หลุดหนึ่งคนว่ะ
เตะดอกท้ายออก
เด็กเอาดอกท้ายมาไงเนี่ยอ้าวอ้าวอ้าวสวมรอยเหรอ
ปิดช่องไว้ เอา
ปิด1 2 3 4เอ้ยมันก็ต้อง6คนถูกแล้วไม่ใช่เหรอดิมมี่เทปไปคนเดียวเอง
ก็มันหลุดไปสองคน
ก็ต้องมีคนมาแทนไง
ได้
1 2 3 4 5อ่ะไอหนึ่งดอกนี่มาแทนใช่ไหมไหนดูซิหนึ่งดอก เช็คของหนึ่งดอกก่อนผ่านป่ะโป๊ะ โอเค เนี่ยเวิร์คครับเทิร์นทูล่าอ่ะดึบ เปิดดิบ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 quick change weapon เพิ่มจำนวนลูกระเบิด เมกา HP เกาะ C4 speed หัวกระสุน quick change magazine ไม่มีไอเทมไม่ครบบิน
เรียบร้อย
นะฮะ
น่าเสียดาย
มังกรคุง โอ้โหดูจากปืนแล้ว บิน
พื้นแม่งมั่นมาก
มีใครพร้อมจะมา test ไหมฮะว่างหนึ่งที่57 5407
โดเล
SPS โดเรมอนเอ้ย
โอ้ชุดดำนี่หว่า
ครบครบ
ชุดแลดูน่าเชื่อถือไหนดูไอเทมก่อน
เฮ้ย
Quick Change Weapon Quick Change Magazine เพิ่มจำนวนกระสุน Mega HP เดี๋ยวนะ
ฮะ ตึกขาด
แล้วเกาะอยู่ไหนเกาะไม่มี บิน เอ้ยคนเก่ากลับมาว่ะโอ้สุดยอด
นี่ไงโอกลับมาแล้ว
เออเย้
อุตตา
ได้เตะ
ไปเตะ
คนเก่าหลุดยังจะกลับมาได้นะฮะ
สองแดงแล้ว
เตะหนึ่งดอกเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ฝั่งแดงเนี่ยเตะมันไปดิ
แล้วใครหลุดอ่ะ
สัมผัสได้
คนในแคน
ไปเชียปุ๊บปุ๊บปิ๊บปุ๊บอ่ะ
เฮ้ย
ไอคนหลุดเข้ามา คนหลุดทีมสตาร์ทอสคนหลุดที่คนที่หลุดเข้ามาโอเคนะฮะคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันต่อในคลิป video หน้านะฮะอย่าลืมติดตาม subscribe เพื่อรับชมในคลิป video ต่อๆไปกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้บาย